สวัสดีครับน้องๆที่เข้าร่วมแข่งขัน Scratch Olympiad 2024 นะครับ เดี๋ยวครูจิ๊บจากสถาบัน Gencode นะครับ จะขอมาแนะนำวิธีการสร้าง project link นะครับใน Google Drive เพื่อจะแนบไปนะครับในการส่งให้กับทางผู้จัดนะครับ ได้ตรวจ project ของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปที่ Scratch กันเลยนะครับเอาละครับ เมื่อเรามาที่ Scratch Project ของเรานะครับ ก่อนอื่นน้องๆ อย่าลืมกดปุ่มแชร์ข้างบนตรงนี้นะฮะสีส้มๆข้างบนตรงนี้นะครับ กดแชร์ก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ Scratch ก็จะมาที่หน้านี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็มาคลิกที่ See Inside อีกครั้งนะครับ กด See Inside เสร็จแล้วให้เรามาที่หัวข้อไฟล์ตรงนี้นะครับ กดไฟล์แล้วก็เลือก Save to your computer เห็นไหมครับ นี่นะครับ Save to your computer ลงไปเลยนะครับ กดลงไปเลย เสร็จแล้วนะครับ ถ้าน้องๆเซตค่าไว้เนี่ยเขาก็จะทำการถามขึ้นมาว่าจะเซฟไว้ที่ไหน สมมติว่าครูจิ๊บไปเซฟไว้บนเดสก์ท็อปก่อนละกันเสร็จแล้วก็ชื่อเกมก็อยู่ตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่าเป็นนามสกุล .sb3 ซึ่งเป็นไฟล์ที่เอาไว้เปิดใน Scratch เท่านั้นนะครับ แล้วก็กด Save ลงไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่ Google Drive นะครับ น้องๆก็ไปที่ Chrome ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปคลิกทางขวาตรงนี้นะครับ 9 จุดตรงนี้ แล้วก็ไปที่ Google Drive นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดน้องๆยังไม่ได้ sign in ก็ต้อง sign in ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อเข้ามาใน Google Drive ได้แล้วใช่ไหมครับ น้องๆก็ไปนำเอาไฟล์ที่เซฟไว้เมื่อสักครู่นะครับจาก Scratch เนี่ยนำมาใส่ไว้ในนี้ได้เลยนะครับครูจิ๊บก็จะไปเปิดนะครับ File Explorer นะครับขึ้นมา แล้วก็ไปที่ Desktop ที่เมื่อกี้เราเก็บไฟล์ไว้ จะเห็นว่าอยู่ตรงนี้นะครับ Classic Arcade Space Invader นี่ใช่ไหมครับ เราก็ลากมาใส่ได้เลยครับ ลากมาหย่อนไปตรง Google Drive ครับ สักครู่เดียวครับ เราก็จะไฟล์ก็จะมาแล้วนี่นะครับ ไฟล์อยู่ตรงนี้ Classic Arcade Space Invader เสร็จแล้วนะครับ เรามาทางขวานะครับ แล้วมากดรูปคนที่มีเครื่องหมายบวก เอาเมาส์ไปชี้จะเห็นคำว่าแชร์ขึ้นมา แล้วกดลงไปเลยนะครับ เขาก็จะถามว่าจะแชร์ไฟล์นี้เนาะ โอเคครูจิ๊บก็จะมาต้องมาเลือกตรงนี้ด้วยนะครับ ตรง restricted ตรง general access นะฮะ restricted กด anyone with the link นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด copy link นะครับสำหรับเมื่อกดเสร็จนะครับ เราก็กด done ตรงนี้ ไฟล์นี้นะครับก็จะทำการสร้างลิงก์ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ น้องๆก็สามารถเอาลิงก์นั้นเนี่ยไปส่งอีเมล หรือว่าจะเข้าไปในการขั้นตอนในการส่งโปรเจกต์นี้นะครับ ให้กับทางผู้จัดงานประกวดนะฮะแล้วก็แปะลงไปได้เลยนะครับ ก็เป็นลิงก์เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูว่าหน้าตาลิงก์จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคุณจิ๊บจะแปะใน Notepad ให้ดู นี่นะครับ เรา Ctrl V ลงไปครับ จะเห็นว่านี่ครับ นี่คือลิงก์ที่เมื่อกี้ทาง Google ได้สร้างให้เราแล้วเห็นไหมครับ เป็น https นะครับ drive นะครับ blah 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 ทีนี้แล้วถ้าเราไปกดลิงก์นี้ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ สมมุติว่าคุณจิ๊บไปเปิด Chrome ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วเราก็เอาลิงก์นี้ไปแปะไว้ตรง Chrome ได้เลยเนาะ กดลงไปนะครับ จะเป็นการเข้าไปเปิดไฟล์ ซึ่งเราเซฟไว้ใน Google Drive นั่นเอง แต่ว่าไฟล์นี้จริงๆ เวลาใช้เนี่ยเราต้องไปเปิดใน Scratch เท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ เอาละครับสำหรับ lesson นี้นะครับ Gencode ขอลาไปก่อนพบกันใหม่นะครับ ในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ